ตอนนี้ก็เลยมีคนถาม บอกว่าร้อนๆอย่างเงี้ย วิธีแก้ร้อนเป็นยังไง อ้าวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเปิดก๋วยเตี๋ยวสักทีนะครับอ่าแล้วทุนก็ เออก็ตั้งใจทุกวันอยากจะทำตอนนี้เอาไอ้พวกอุปกรณ์ขลังขลังอุปกรณ์เก่าอุปกรณ์เก่าขลังขลังมานะครับแล้วก็ มาถึงก็ อ่าเตรียมที่จะขายนะตั้งใจจะขายเลยปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยวนะมันมันมือเต็มแก่ไปชิมมาหลายร้านแล้วแม่แต่ปรากฏว่ามีคนมาแนะนำอ๋อสวัสดีครับอ๋อพ่อสวัสดีครับคุณพมรพลจันทร์ใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันคุณพมรบอกอ๋อ เอฟ ซี จาก สะพานใหม่เหรอสะพานใหม่กรุงเทพสิ เนาะอืมเอ๊ะยืนอยู่บนสะพานมันไม่น่าจะใช่คุณพมรนะคนนั้นน่ะยืนอยู่บนสะพานนะแล้วก็คล้องกระป๋องคล้องอะไรด้วยความร้อนไงไปยืนคล้องอยู่สะพานใหม่อ๋อบนสะพานที่สร้างใหม่ไม่ใช่นะเออคุณพมรนี่ก็เป็นแฟนนะครับติดตามชมเป็นประจำนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะพ่อก็ขอขอบคุณคุณพมรเช่นกันนะครับ นะครับอาจจะเป็นเพื่อนลูกชายละมั้งเดี๋ยวต้องไปถามซะหน่อยพอเจอกันนะตอนนี้มันยังไม่เจอนะครับมันอย่างนั้น ตอนนี้ ถามว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่เออผลัดไปทีละนิดทีละหน่อยด้วยความแบบยังไม่มั่นใจในการที่พอลูกค้าเข้ามาสักประมาณเอ่อสี่ห้าคนนี่บ้าเลยเบลอเลยครับเขินทำอะไรไม่ถูกงงงง ปรุงเปลืองอะไรไม่ถูกเขาก็เลยคนก็เลยมาเตือนบอกว่าอย่าเลย อย่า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 เพิ่งทำเอาให้มันพร้อมก่อน คิดทุกวันไม่ใช่เลิกนะต้องคิดทุกวันว่าจะทำนะแล้วก็ให้มันพร้อมจริงๆเปิดออกมาอย่างสง่างามแต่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 อะไรอย่างนี้นะพร้อมทุกอย่างไปศึกษามาอย่าให้ผิดหวังอยากจะทำอะไรอยากจะซื้อโต๊ะแบบไหนเต็นท์ยังไงนะป้ายร้านยังไงเนี่ยเราอยู่ในร่มของต้นไม้อยู่ในสวนนี่จะชื่อร้านอะไรเนี่ยคิดกันซะให้ดีซะก่อนพอชัวร์ๆแล้วแล้วฝึกเอาคนเข้ามามากินกันเยอะๆเอาแล้วจำที่จดยังไงดีใครสั่งอะไรมั่งเออแล้วใครจะเสิร์ฟเพราะมันทำคนเดียว <laughs> อ๋อคุณบนบอกอ๋อจากทีมงานก้าวไกลสายไหมครับ เหรอเพื่อนตอยใช่ไหมอ๋อลูกชายเพื่อนลูกชายทีมงานก้าวไกลสายไหมอ๋อเอ้านี่พวกก้าวไกลนี่ฮะด้อมส้มเหรอเฮ้ยอย่างนี้มันจะเข้ากับพ่อได้เหรอเพราะพ่อเป็นกลางพ่อเป็นกลางกลางไม่มีไม่มีไม่มี ด้อมส้มติ่งแดงอะไรไม่เอาไม่เอาพ่อไม่ชอบเรื่องการเมืองเออพ่อจะเป็นคนที่กลางนะอืมไม่เข้าข้างใครหรอกนะอืมพ่อบอกว่าทีมงานก้าวไกลใช่ไหมแม่ดีไหมดีไหมทีมนี้สายไหมเหรอแล้วได้สิคราวที่แล้วน่ะใช่ไหมเพราะได้คุณภมรเข้าไปเป็น เป็นเป็นเพื่อเป็นผู้ที่เข้าไปเป็นทีมงานกับเขาไงใช่ไหมแล้วก้าวไกลเขาก็เลยได้ไงใช่ไหมพิธาเขาก็ได้ไปนะก็ยินดีด้วยเอ๊ะนี่อะไรคนเป็นกลางไปยินดียินเดออะไรเขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ อ่าแต่ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเพื่อนๆแฟนๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วก็พิมพ์เข้ามาทักทายกันไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้หวังอะไรหรอกมันมันเหงามันคิดถึงมันก็อยากจะมาเล่ามั่งสิคนเรานะแต่ว่าบางทีมันก็โดนเขาด่าเอามั่งสิพวกพวกรู้จักกันเนี่ยพอไปพูดอะไรเขานิดนึงเขาก็แหม ใช่ไหมไม่กลางไม่กลางสื่อสื่อโบราณอย่างณตุลเนี่ยมันจะต้องเป็นกลางใช่ไหมจะมาเข้าข้างฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ไม่ได้นะเราก็อย่างนี้แหละมันก็เลย เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะเป็นกลางกันแล้วสื่อมันจะเปลี่ยนไอ้อุดมการณ์แล้วบอกว่าสื่อจะเข้าข้างใครก็ได้เอ๊ะไอ้ตอนเราเรียนมานะบอกสื่อจะต้องมีจิตวิญญาณมีจรรยาบรรณแต่เดี๋ยวนี้ไม่งั้นแล้วบอกว่าสื่อเข้าข้างฝ่ายไหนก็เข้าไปคนไหนก็เลือกเสพเอา <laughs> เพราะมันห้ามไม่ได้หรอกความคิดของคนนะมันก็มีอย่างหนึ่งคือคิดคิดที่จะ ที่จะทำอะไรมันก็ทำไปความคิดของคนน่ะมันเราว่าเราดีที่สุดแล้วมันก็ต้องมีคนติจนได้อะบางทีเห็นเห็นอยู่เลยนะว่าไอ้เนี่ยมันเลวมันร้ายเหตุผลดีปรากฏว่าก็ยังอุตส่าห์มีคนเม้นมาเป็นเป็นเห็นด้วยกับไอ้เหตุผลชั่วๆ <laughs> เพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกมันไม่มีเหตุผลดีเหตุผลไม่ดีมันขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนเขาคิดยังไงมุมมองยังไงถ้าเราไปเอาจริงเอาจังมันบ้าเลวใช่ไหมฮะไอ้ไอ้เจ้าตัวเขายังไม่รู้เรื่องอะไรไม่ยุ่งแต่ไอ้พวกด้อมพวกติ่งต่างๆก็จะโอ้โหมันไม่ได้มันศักดิ์ศรีมันความรักไง <laughs> เหมือนไม่ยกลิเกเหมือนดำดงอะไรนะ ดำดงดำดิ่งอะไรกับแม่น้ำหนึ่งอะไรก็ <laughs> แม่ยกแม่ยกกันไม่ใช่หรอเห็นเด็กมันมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับนี่แหละครับก็ขออวยพรให้คุณอมรนะครับทำทีมงานก้าวไกลสายไหมให้ เป็นที่นิยมเป็นเพื่อประชาชน นะเราเป็นเราทำงานอะไรตอนนี้เนี่ยนะพูดตรงๆนะท่านผู้ชมครับบ้านเมืองตอนนี้มัน มันเป็น มันเป็นอะไรที่มันโอ้โหมันเห็นเห็นเลยอ่ะนะมันไม่แคร์กันแล้วอ่ะเป็นไงเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วนะครับอ่าก็ ตั้งแต่มีตบัดทรงตบัดสัตว์อะไรมันก็เป็นศัตรูกันมาแล้วล่ะนะเชื่อเถอะยังไงมันก็รวมกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ถึงมาร่วมรัฐบาลกันในอนาคตมันก็ไม่ได้มันอยู่ที่แฟนๆท่านผู้ชมที่เป็นประชาชนคนไทยอ่ะถ้าคิดว่าฝ่ายไหนที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นฝ่ายไหนเข้าไปแล้วก็จะมามี ดีลลับซับซ้อนมีอะไรมากมายเงี้ยนะเราก็อย่าไปอย่าไป เลือกเขาให้เขาเข้ามาอย่าเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาแล้วเราก็มีผลไงเราไม่ยุ่งหรอกสมัยนั้นตอนเด็กๆนะครับท่านผู้ชมมันไม่ไม่ไม่มันไม่สนใจหรอกใครจะเป็นสสต้องเสือให้เราไปกาเราก็ไปกาเพื่อความมันเราฟังใครมาแล้วเราก็ไปกาแล้วก็มาดูซิว่าไอ้ที่เรากานั้นมันจะออกไหมเหมือนถูกหวยอ่ะซื้อหวยมาแล้วมันจะถูกไหมเสร็จแล้วพอออกมาไม่ถูกก็แล้วไปแล้วก็จบใช่ไหมเขาก็จัดการกันยังไงเราก็ไม่รู้เขาตั้งรัฐบาลอะไรกันยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่ได้โลกมันเปลี่ยนไปนะครับถ้าเราเป็นอย่างนั้นปั๊บเราจะรู้เลยว่าความเป็นอยู่ของเรานี่ไอ้เมื่อก่อนบ้านเมืองมันสงบสุขใช่ไหมมีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราอยู่กันยังไงก็ได้ไม่เป็นไรคุณจะเป็นยังไงโกงกินยังไงเราไม่เกี่ยวเราไม่เข้าไม่ถึงอยู่แล้วแต่พอต่อมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้เพราะคุณโกงกินกันมากเข้าอ้าวเฮ้ยมันพาให้เราเดือดร้อนใช่ไหมครับของแพงขึ้นไงไหมทุกวันนี้ของแพงขึ้นนะมะนาวผักเผือกต่างๆหมูเหมอคุมได้ที่ไหน ทำอะไรกับใครก็ไม่ได้เพราะว่าการบริหารงานแบบโควต้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้เอาสมองเอาเอาคนเก่งมาเอาเป็นว่าใครค้ำจุนเราได้ถ้าเราเป็นรัฐบาลเป็นโควต้ามาร่วมกันคุณส่งคนมาก็แล้วกันคุณไปคุยกันมาไอ้นี่ก็คุยบ้านใหญ่บ้านเล็กอะไรว่าบ้าสรุปแล้วบ้านเมืองเรานี่มันเป็นของเล่นหรือไง <laughs> มันเป็นของสนามมันจะว่าทดลองเรียนก็ไม่ใช่นะเพราะไอ้พวกที่มาเนี่ยมันก็รู้กันแล้วมันรู้แผนกันมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นมาถึงก็คือซึ่งง่ายว่าเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อให้อีกากาข้าพริก ยาตุกติกเลยควันตา ตัวกระดำก็นะมีใจต่ำช้าไปเสียเมื่อไรแน่เอาไอ้พวกอีกาคาบพริกมาแล้วก็มาจิกกินนะครับผลประโยชน์ซึ่งเกิดจากภาษีของเรา หาหากว่า คุณจะไม่เกี่ยวไม่ได้เพราะเวลารัฐบาลไม่มีเงินสำรองเข้าหนี้สินเยอะดอกเบี้ยเยอะเข้าเขาก็มาหาทางรีดขูดขูดรูดกูแกแกรกกับเลือดเนื้อเราแล้วก็ถอนขนห่านจนกระทั่งแม้กระทั่งขนของห่านยังไม่เหลือเลยถูกถอนไม่เหลือแต่หนัง <laughs> เดินไปร้อนจะตายนะเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันคือคือถ้ามันโกงกินมากบ้านเมืองมีปัญหามันก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเพราะเงินเป็นก้อนก็อยู่ที่เขาเขาจะไปอยู่ประเทศไหนกันก็ได้ไปได้ทุกเวลาเอาเงินยัดโครมโครมใช่ไหมฮะแล้วเราไอ้คนที่มันต้องอยู่นี่แหละมันเหลือแต่หนังแล้วเพราะขนขนมันถูกถอนไปหมดเกลี้ยงเลย